สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งวันนี้ทางทีมโฆษกรัฐบาลจะมาสรุปประเด็นสำคัญให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องเลยทีเดียวเริ่มต้นท่านนายกรัฐมนตรีขอขอบคุณนะครับในส่วนของ รัฐมนตรีท่านรองนายกทุกท่านที่ได้แสดงความเป็นห่วงในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เข้ารักษานะครับมือด้านขวาของท่านที่โรงพยาบาลนะครับมงกุฎซึ่งณปัจจุบันนะครับท่านก็สามารถมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติแล้วก็ยังเซ็นเอกสารได้นะครับแต่ก็ยังคงต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งในการที่จะต้องรักษาอาการนะครับเนื่องจากว่าได้มีการผ่าตัดด้วยนะครับที่ มือด้านขวานะครับแล้วก็ท่านก็ได้ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่ได้ส่งความห่วงใยนะครับแล้วก็ความปรารถนาดีมาถึงท่านนายกรัฐมนตรีในทุกๆช่องทางด้วยท่านนายกก็ขอขอบคุณไว้ในณที่นี้นะครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นข่าวดีนะครับให้กับทางด้านพี่น้องประชาชนที่เป็นอสม.ในต่างจังหวัดแล้วก็เป็นอสส.ในกรุงเทพมหานครนะครับนั่นก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขในกรุงเทพมหานครตามชุมชนต่างๆนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการเพิ่มค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับได้แก่ทั้งอสส.แล้วก็อสม.จากเดิมที่ได้รับอยู่เดือนละ 1,000 บาทต่อคนเป็นเดือนละ 2,000 บาทต่อคนซึ่งตรงนี้ทำของงบประมาณประจำปีของรายการ จ่ายเงินค่าป่วยการให้กับอสม.และก็อสส.ในอัตราที่เป็นเดือนละ 2,000 บาทนี้ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เป็นต้นไปนะครับนั่นหมายถึงตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปซึ่ง ในส่วนนี้นะครับก็เนื่องจากว่า ทาง รัฐบาลได้เห็นความสำคัญนะครับของพี่น้องชาวอสม.และก็อสส.ทั่วประเทศรวมถึงเรื่องของการที่มีภารกิจต่างๆนะครับในส่วนของที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะควบคุมโควิด -19 ทั้งก่อน ช่วงระหว่างแล้วก็หลังจากนี้ก็คือเป็นการที่จะต้องดูแลเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้เกิดการระบาดขึ้นมาอีกนอกเหนือจากนี้นะครับในส่วนของงบประมาณที่คิดว่าจะต้องเพิ่ม ในแต่ละปีนะครับซึ่งก็อย่างที่เรียนคือจะเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เป็นต้นไปก็จะต้องมีงบประมาณที่เพิ่มขึ้นประมาณ 13,000 กับอีก81 ล้านบาทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่พี่น้องประชาชนที่เป็นอสม.แล้วก็อสส.จะได้รับเพิ่มเติมจากเดือนละ 1,000 บาทเป็น 2,000 บาทนะครับ